สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมได้พระผงมาหนึ่งองค์นะครับเป็นพุทธลักษณะของพระพุทธนะครับนั่งอยู่ภายหน้าของนาคปรกพิจารณาดูแล้วนะครับดูเป็นพระใหม่ไม่ค่อยมีราคาค่างวดอะไรครับแต่ที่ไหนได้ครับพระองค์นี้พอได้สืบค้นข้อมูลแล้วนะครับนี่คือพระสายมหาเสน่ห์แถบอีสานที่มีค่านิยมค่อนข้างสูงเลยครับนี่คือพระของหลวงปู่ชื่นวัดตาอีที่ในหมู่นักสะสมจะเรียกกันว่าขุนแผนนาคเกี้ยวครับโดยการสร้างพระขุนแผนนาคเกี้ยวในครั้งนั้นหลวงปู่ชื่นได้ทำการเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาเพื่อที่จะหารวบรวมมวลสารในการนำมาจัดสร้างโดยมีการรวมวัตถุอาถรรพ์และผงมหาเสน่ห์มากมายพระรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ชื่นเมตตาลบผงอ่อนใจรักโดยมีการรวมผงวิเศษห้าประการครับไม่ว่าจะเป็นผงสามสาวกินน้ำบ่อเดียวกันผงสาลิกาป้อนเหยื่อผงเสน่ห์พระแม่ธรณีผงณวนเวียนและผงอยู่ไม่ได้ผสมรวมเข้าด้วยกันเมื่อได้กล่าวถึงผงอ่อนใจรักหลวงปู่ชื่นได้กล่าวไว้ว่าเป็นผงวิเศษให้ผลทางด้านเมตตามหานิยมชั้นสูงที่ข้าทาสบริวารขุนนางนางสนมใช้ในราชสำนักของเขมรโบราณใช้พกติดตัวผสมเป็นแป้งทาหน้าเพื่อเป็นที่รักของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินซึ่งโดยวิชานี้สาบสูญไปแล้วกว่าพันปีแต่หลวงปู่ชื่นเป็นผู้ที่รอบรู้ทางเวทวิทยาคมสายเขมรโบราณอย่างถ่องแท้และท่านก็ได้ตัดสินใจสร้างผงใจอ่อนนี้ขึ้นมาในยุคปัจจุบันอีกครั้งเพื่อเป็นตำนานโดยฤกษ์ยามในการทำผงใจอ่อนนั้นจะต้องทำในวันจันทร์สามค่ำวันจันตรีฤกษ์พระรามแต่งกับนางสีดาเพื่อให้ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ครบถ้วนตามแบบแผนตำราของบรรพบุรุษชาวเขมรผงอ่อนใจรักตามตำราโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้าหากคนใดแล้วมีผงชนิดนี้ติดตัวหรือผสมแป้งขัดหน้าผู้ใดเห็นจะหายโกรธคนใจแข็งใจใจอ่อนมาหลงรักเราฉะนั้นแล้วขุนแผนนาคเกี้ยวของหลวงปู่ชื่นนั้นเป็นพระดีที่น่าใช้ในสายมหาเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งครับพี่ๆนะครับรู้จักหลวงปู่ชื่นวัดตาอีหรือไม่